พาไปติดตามนะครับคณะผู้แสวงบุญชาวไทยนะครับที่ได้ทยอยนะครับเข้าสู่มาดีนะห์นะครับแล้วกว่า 2,000 คน เพื่อที่จะไปปฏิบัติศาสนกิจก่อนที่จะเข้าสู่ฮัจญ์ครับ ผู้แสวงบุญชาวไทยนะครับต่างทยอยเดินทางเข้าสู่มาดีนะห์นะครับประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่นะครับจากสำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยณเมืองมาดีนะห์พร้อมได้ส่งผู้แสวงบุญนะครับไปพักยังโรงแรมที่พักในเมืองมาดีนะห์ผู้ที่แสวงบุญนะครับทั้งชาวไทยทั้งหมดนะครับก็จะพำนักอยู่ที่เมืองมาดีนะห์เนี่ยเป็นเวลา 15 วัน เพื่อที่จะปฏิบัติศาสนกิจก่อนที่จะทยอยเดินทางเข้าสู่เมืองเมกกะ เพื่อประกอบพิธีฮัจญ์ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ ขณะที่ข้อมูลล่าสุดครับทางด้านของสำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทย ก็ได้มีการระบุจำนวนผู้ที่แสวงบุญชาวไทยที่เดินทางมาในครั้งนี้นะครับรวมกว่า 2,707 คนครับ แล้วก็ยังมีผู้ที่รอเดินทางอีก 5,031 คน จากผู้ที่ลงทะเบียนทั้งหมด 7,738 คนครับ